ไปแล้วก็ ไปทางหน้าเนาะ พลาด พอโทรหามัน ก็โทรหาร้อยเวรโคราช ทำให้พี่สาวเราที่ผิดกลายเป็นว่าไอ้คนนั้นก็ผิดด้วย เป็นประมาทร่วมอะไรเงี้ย แบบนี้มันก็ไม่ดีนะ
พี่นายขึ้นยังลูกพี่นาย
ไหนพี่โมดูบอกว่าเมาแล้วจะไปกินข้าวต้ม
นายขึ้นหรือยัง ขึ้นหรือยัง